โอ้ยวันนี้คนด้วยวันนี้คนรายการ ไอ้บ้าไอ้เหี้ย วันนี้ผู้ชมท่านด้วยนะครับอยู่กับรายการที่ทีวีนะครับวันนี้ก็อยู่กับ น้องเมดเลดนี่
นี่ก่อนนี้ นี่
แค่นะครับผมวันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษสองท่านนะฮะอยู่ เป็นเมดทั้งสองคนเลย
หนูไม่เกี่ยวนะคะ
มันอยู่ไหน
อยู่ห้องใต้ดินค่ะ
ไอ้เหี้ยล็อกประตูด้วยไอ้สัตว์
เฮ้ย skin ไม่เปลี่ยนฮะ
นี่คนนี้คนนี้
คนอื่นมองเห็น คนอื่นมองผมแบบเป็น skin แบบผู้ชายอยู่ฮะแต่ผมนี่เปลี่ยน skin หญิงแล้วนะถ้าเกิดใครดูคลิปนี้นะ
เจ๊ไปไหนเจ๊หาย เจ๊กูหายว่ะ
โยโยโยต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันด้วยนะครับผมนะตอนนี้ก็อยู่ channel ซักเกอร์แคนดี้ทีวีนะผมกับผมชื่อแน็กนะฮะ วันนี้อยู่เกมมาครับกับซับฟู
บูชีบูชีสวัสดีทุกคนด้วยนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะด้วย โอเคฮะทำฟาร์มกัน
เจ๊กูไปไหนวะ ลูกเจี๊ยบ
รูปเจี๊ยบด้วยนะ
ไอ้เหี้ยนี่มันไม่ใช่ลูกเจี๊ยบแล้วแม่งเป็ดไอ้สัตว์นี่มันเป็ด
รูปเจี๊ยบด้วยนะ
นี่มันเป็ดชัดๆ
เป็ด มา
ไก่ใน
แครอทไม่ได้อยากเก็บเลยอะแม่งน่ารักเกิน
Minecraft นี่ไม่โอ้โหไอ้เหี้ย skeleton นี่น่ารักชิบหายไอ้สัตว์ ใส่ชุด maid ด้วยนะ
ทำไมฮะ จริง
เออ
ไหนไหน
โอ้ creeper ผูกเยี่ยม
เราต้องไปดูฟาร์มมอเตอร์เนี่ยแล้วเป็นไงเว้ย
creeper ผูกเอียบกูเดินมาหลังบ้านก็เจอแล้วแน็ก
โอ้โห โอ้โหซอมบี้นี่ซอมบี้เลยเนี่ย โอ้โห
อ้อหมู
โอ้
วันนี้อยู่กับโลกปุงปิงมุงมิงนะครับผมนะฮะขอบคุณเจนเดอร์จากจี้ด้วย
ปุ้งปิ้ง ไป โอ้แม่งใครปล่อยซอมบี้มาไหมเนี่ยโอ้โหเป็นร้อยเลย
กูรู้สึกว่ากูจะหวานแหววไปนะวันนี้
เอิ่ม
โอ้โหกูน่ารักเกินไป หรือยังไง
คุณน่ารักกว่า
มาลองเปลี่ยนแนวมั่ง <laughs> แนว cast เกม
อยากแคสเกมมาเป็น
<laughs> เป็นแนวโลลิบ้างแนวน่ารักเป็นแนวโลลิคอน
มา โลลิคอน ซอมบี้มาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ยโอ้โห
ใส่ชุด maid
ขนมปิ่งเธอเยอะเลยกินขนมปิ่งแป๊บโอ้เยลลี่
บอกตรงว่ากูไม่เคยเห็นตัวเองใส่ชุด maid มาก่อนเลยนะ
เยลลี่เยลลี่
ขวานนี่เดี๋ยว pickaxe
เยลลี่น่ากินจังเลย
pickaxe เป็นค้อนเหรอ pickaxe เป็นค้อนว่ะ
เยลลี่เยลเลย
เจ๊กูไปไหนเนี่ย
พี่เขาเงียบนะฮะ พี่ตีครับฮัลโหล
ไอสัตว์ ทุ บวงจรแม่งเลย
พี่ตีเงียบกริบ เฮ้ยทุกวงจร
เหมือนกูเล่นกันสองคนไงไม่รู้
พี่ตีหาย พี่ตีครับ
นามมีสองอันนะ
ฮัลโหล พี่เขาเงียบกริบเลย
มา
โอ้โหแสงสว่างจ้าซะเลย
มันจ้าซะเหลือเกิน
หนังสัตว์
ทำอะไรดี
กรรไกรนี่ตั้งใจเป็นยาฟื้นฟู
ใครเปิดกล่องบน
กูเนี่ย
รู้สึกวันนี้เราจะมาแนวแบบน่ารักเกิน
ฟุ้งฟิ้ง
เราน่ารักเกินไปใช่ไหม
มันสว่างจ้ามากเลยตอนนี้เสร็จ shader ไอ texture
เลนฮะเราน่ารักเกินไปใช่ไหม
เราพวกเราน่ารักกันเกินไปใส่ชุด maid ด้วยนะ <laughs>
หนูใส่ชุดเมดไปไง เงอะ เงอะเงอะ ตอนนี้กลายเป็นหญิงไปละแม่ง
นั่นสิ มึงช่วยเปิดประตูหน่อยนะกูจะลงไปเก็บแครอทข้างล่าง
แป๊บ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  แครอทจะรีบเก็บไปไหนวะแครอทยังโตไม่หมดเลย
ไม่แครอทที่กูได้มาจากซอมบี้
อ๋อ อ๋อ
ตก ดูสแน็คเกอร์แม่งใส่ชุด maid นะ
บิน
ฟิน
แต่ คุณเล็กคะ มีถั่วไหมคะ
ถั่วพ่อง นี่มันข้าวเต้นได้
ทุย ข้าวเส้นได้เฮ้
เฮ้ย Nether wart นี่มันโตเต็มตัวนี่จะเป็นป๊อปคอร์นใช่ไหมเนี่ย
ผงกระดูก
แครอทมึงจะน่ารักไปไหนเนี่ย
เอ๊พี่ตี้รู้สึกเงียบมากนะ
เขาว่าเขาต้องใช้สมาธิ
อ๋อ โอเค
ดูฮะดูความเกรียนของ
ปึ๊บ
VIP อะ
วิ่งเล่นฮะ
นี่เป็นข้าวอันนี้น่าจะเป็น
กระดูกเราเยอะ
potato เออใช่ถูก potato อันนี้น่าจะเป็น potato ที่เขาร้องเพลงอ่ะเอออันนั้นไอ้เหี้ยนั่น potato
แต่เต้าร้องเพลงได้อะ
นั่น วง potato ไอ้เหี้ยไม่ใช่
แต่เต้าร้องเพลงได้
เอาโรงมาไว้ตรงไหนอ่ะ
พี่เอาไว้ในบ้านก่อนพี่เอาไว้ในบ้านก่อน
ฮะ เดี๋ยวค่อยทำคอกมาพี่ยังไม่ได้ทำเลย
ทำไมอ่ะ
อยากทำคอกมา
ว่าจะไปทำอยู่เหมือนกันงั้นทำคอกม้าเลยดีกว่า
เออเลยไปทำคอกมาเลย
ก็จะทำคอกม้าไงก็จึงถามว่าจะเอาไว้ตรงไหน
ก็หน้าบ้านเลยหน้าบ้านเลย
เอาไว้ หน้าบ้าน เอ้ย ออกไปหน้าบ้านหน่อย
ก็หน้าบ้านนั่นแหละ
เออหรือไม่ก็ข้างบ้านนะพี่เอ้ยข้างบ้านเดี๋ยวข้างบ้านข้างบ้าน
เดี๋ยวเอารั้วก่อน
ข้างบ้านอ่ะฝั่งไหน
ข้างบ้านพี่ ฝั่ง
เออไม้อะไรมานะอันนี้ไม้อะไร
ซ้าย
รั้วไม้
แบบ เป็นศาสตร์สี่เหลี่ยมอะฝั่งนั้นอะ
ทำไม รั้วแม่งคนละอันหรือไงเนี่ย มันรั้วอะไร
ไม่รู้
เดี๋ยวนะคุณผู้ชมขอเปลี่ยน resource pack ก่อนแล้ว มึน
ทำเก็บฟาร์มก่อน
มึนจริงๆอันนี้มึนมากขอเปลี่ยน resource pack ก่อน
จะเก็บโอ้โตเยอะจังเลย
คนอาจจะตกใจนะครับทำไม
อืม
intro พี่เลสเปลี่ยนเนี่ยเพลงก็เปลี่ยนด้วยนะอ๋อก็ได้ intro ใหม่มาครับ
อืมผม
ว้าว โอ้โหพอเอามา mix กันนี่โคตรน่ารักเลยอ่ะบ้านอ่ะ ดู shader ผม <laughs> เอามา mix กันนี่โคตรน่ารักเลยอ่ะ แต่โอ้โห stone แม่งโคตร สุดยอดตรงไหนอะพี่อยู่ไหนอะ
อยู่ตรงนั้นแหละ
ตรงนั้นแหละ
เดี๋ ยวตรงนั้นแหละอยู่ตรงไหนวะเนี่ย
อืม
เดี๋ยวเราทำรั้ววาง
ก็อยู่ตรงนั้นไงเลส
เหมือนกูเห็นชื่อใครใต้ดินวะเนี่ย ไอ้แน็กแน่เลย
เราเก็บแครอทอยู่ วันนี้หนูมาเป็นเมดนะคะ
แต่ก่อน เออผมจะ
ใครอยาก ให้หนูบริการอะไรบอกด้วยนะคะไม่ใช่ละ
รักษาการเป็นเมดเอาไว้นะฮะ <laughs> ทอสทุกอย่าง
เมดอะไร
แม่งรีมิกกลายเป็นอะไรไป
<laughs>
รีมิกไปหมดอะบล็อกแต่บล็อกเปลี่ยนดิ
พรุ่งนี้สอบวันสุดท้ายเย้
มันน่าดีใจตรงไหนวะ
ก็สอบวันท้ายไง
กระสอบวันสุดท้ายมึงหยุดไหมล่ะ
ไม่อยู่ละ
เออมันน่าดีใจตรงไหนเนี่ย
อยากหยุด
อยาก หยุดเวลาไว้
สาธุขอให้ติดลิขสิทธิ์
ไม่มีพี่เราร้องไม่ติด
อ่ะ
รู้เออเวลาร้องไม่ติดหรอกแต่ถ้าเปิดอะติด
ใช่
ติด แน่นอน แน่นอน <laughs> แน่นอนว่าจะเปิด
เดี๋ยวมองมันเปิดเองมันแล้วแต่มัน
<laughs> ไม่ใช่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขา
หยอกหยอก
ไว้ฝั่งไหนเอารวมไว้ฝั่งนี้คืออะไรเนี่ยหมายความว่าไง
ตรงนั้นแหละ
ไม่ได้ฉันเอาไว้ฝั่งนู้นแล้ว
เจ๊ก็ทุบออกสิ
<laughs>
เจ๊จะ รออะไรเจ๊ก็ทุบออกเฉยๆผมไม่รู้ผมวางตรงไหนก็บอกตรงนั้นตรงนั้นแหละตรงนั้นแหละเอา
ไอ้
วาง
ชอบ
ตรงนั้นแหละ
ไว้ก่อน
ด้วย
ก็วางไว้ก่อนนะ
นั่นตอนนี้หนูกลายเป็นหมีนะคะหนูกลายเป็นหมีน้อย
อะไรนะหีน้อย
อะไรนะเป็นพี่หมี
อะไรนะ
พี่หมีน้อย
อะไรนะฉี่น้อย
อ่ะ
ไหนเจ๊เจ๊อยู่ไหน
ก็ไปอยู่แถวๆนั้นแน่อยู่ตรงนี้เจอมา
อยู่ตรงที่เจอมา
อยู่ตรงที่เจอมาใช่ไหมโอเคได้ผมไปแจ้งตำรวจก่อนแป๊บ
เอ่ม
ไอ้นั่นมันมา โอ้โห
มาน้ำยามา
พี่เอารั้วนี้ โอ้โหนี่ล่อรั้วอย่างนี้เลยเหรอ
อ้าวก็คอกม้าฉันเนี่ยแกเข้าใจป่ะว่าเออมาแล้วอยู่ไหนเนี่ย
อ้าว what is this ผมก็วางม้าผมต้องอยู่ข้างนอกม้าผมนี่เขาเรียกว่าชอบตากลม ม้าผมอยู่ในบ้านไม่ได้เป็นโรคภูมิแพ้
เออ
ภูมิแพ้กรุงเทพอะ โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้
เดี๋ยวฉันทำรั้วผิดเหรอ
หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป
พี่ต้องเอาสติ๊กไว้ พี่ต้องเอาสติ๊กไว้ตรงกลางพี่แล้วก็เอาที่
ที่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นมีสาวสวยดี เลย
ใครอะ
ทุย
พอเห็นว่าสาวสวยดีใครอะ
มีน้ำฝนมีเอมี่
เฮ้ย
ไม่ได้เกอุ่นไม่
นี่
elegant เลยอะรั้วแกเนี่ย
ไม่ abstract พี่มันต้อง abstract หน่อย
มันไม่ elegant อะมันดูไม่แพงอะ
อาริกาโตโกไซมา
มันดูไม่แพงพี่ เอาจริงอ่ะมันดูไม่แพงแต่เปลืองไม้มากเลยตอนเนี้ย
อาริกาโตโกไซมา
เรื่องมาไหนมาเยอะแยะมันจะตัดเอาสิวุ
ขี้เกียจตัดไหม
มากระโดดได้หนึ่งสองบล็อกพอ
มันโดดข้ามรั้วไม่ได้พี่
กระโดดได้สองบล็อกยา
เราจะไปเอาม้ามาก่อน
เออลืมกระโดดได้สองบล็อก สองบล็อก
สูงสุดสี่หรือห้านี่ไง
อืม
เออแต่มาผมโดดสูงได้2บล็อก
ถ้าเกิดเป็นไมซีก
เลย น่าจะเลย2 บล็อก
็สูง ถ้าเกิดเป็นไมซีก็สูงประมาณ
ม้าผมน่าจะโดดเลย 2บล็อกนะเพราะว่าไอตอนนั้นไอ้แน็กมันขุดตั้ง3บล็อกไอ้ม้ากูหาย
6 บล็อก
เดี๋ยวมีไอ้นี่เดี๋ยว อานอะ
อ่านมีพี่
แล้วทำไมแกไม่เอาอานมาให้ฉันว่าตอนนั้นอะ
เสียอะไรวะ
เอานี่แบบม้าไอ้แน็กนี่หว่าม้ากูไปไหนเนี่ย
ไม่ใช่ละ มาเฮามาเฮามาเฮา
เฮ้ยม้ากูไปไหนอะจำได้ว่าขังในห้องแล้วใครเปิดประตูทิ้งไว้อะ
หายไปแล้ว
อืม
ม้าสีขาวอะใส่อานด้วย
เดี๋ยวเดินดูบนฮะก็ไม่มีนะ
มันจะขึ้นมันจะอะไรเตี่ยอะไรข้างบนนะ มันน่าจะอยู่ชั้น3ไหมนะไปดูชั้น 3
นี่ไง นี่ไง
เข้ามาเร็วเข้ามา
อยู่ห้องประชุมเนี่ย
อ๋อเหรอ เอามานี่
ฮี
เอามานี่
ฮี
ไอสัตว์ เจ้าของขี่ไม่กี่วันเองไอ้นี่ขี่ล่อแบบเลยวันเลยใช่ไหม Caster Day ครับ13นี้ใครเจอกันแน่ครับ
อยากไป
เดี๋ยวเจอผมแน่ฮะ Caster Day นะฮะ
ผมไม่ได้ไปอ่ะ
อาจจะเจอพี่ตี้ก็ได้นะครับนี่เข้าแม่ง
ผมไม่ได้ไปอ่ะ เออเศร้า
อาจจะเจอถ้าไม่หนีไปญี่ปุ่นก่อน
ใช่อาจจะเจอพี่ตี้ด้วยนะฮะ
เอออยากไปอ่ะอยากเจอพี่เตี้ย
ก็ เราต้องถามสเปคนะฮะสเปคผู้ชายที่พี่ในฝันพี่ สเปคอะไรพี่
ถามใครวะ
ถามพี่แหละ
ใครก็ได้ที่เป็นคน
มันก็คนทั้งหมดเลยพี่ผมหมายถึงสเปคพี่อ่ะ
อ้วนป่ะพี่
เอาในฝันใช่ไหมในฝันใช่ปะ
ใช่
ถ้าในฝันไม่ค่อยเจออะ เจอแต่ชีวิตจริง
หนุ่ม หนุ่มเกาหลี หรือไง
ไม่ชอบไม่ชอบเกาหลีชอบคนตาตีสูง
อ๋อ
สูงคนจีนเลยพี่
คนจีนเลยครับจบ <laughs> ไอ้เหี้ยคนจีนก็ ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ
ต้อง
มัน
คืออะไร
ญี่ปุ่น
ยังไม่ตีเท่าไหร่
คืออะไรไม่เท่าไหร่
คนญี่ปุ่น
คนจีนหน้าตาไม่ค่อยตีเท่าไหร่ ตีก็คือตีแม่งตีจริงๆอ่ะ
ดูระดับฮอกมาก็ได้ก็น่าจะรู้ว่าเออ
ตีอาจจะ อะไรอะไรพี่
ไม่ชอบ attitude นี่เลยคือแบบ กงผู้ดีกับพวกยาจกมาอยู่ใกล้ๆกันอะมันก็
เดี๋ยวพี่เอาไม้ก่อนแป๊บนึงเดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวทำใหม่
เดี๋ยว
แป๊บนึง คงผู้เดียวคงอยากจกแหมกูพูดกูทำใหม่เลยว่ะ
พูดซะแบบ
กูทำใหม่ดีกว่า
พูดซะแบบ
เดี๋ยวรื้อไม้ทั้งบ้านเลยอะ
โอ้โห
ไปสร้างคอกม้ารื้อไม้ทั้งบ้านเลย
เละ เละสงสารกูหน่อยเหอะ
ไม่งั้นบ้านหลังนี้ก็
บ้านแม่ง
ไม่งั้นบ้านหลังนี้ก็ไม่งั้นบ้านหลังนี้ก็เอาให้ม้าอยู่แล้วก็ที่เหลือที่พี่ตี้สร้างกูก็ไปอยู่ในนั้นแหละเอาเตียง
บ้าน เละ
เป็น
นอนไปวางจบนั่นแหละ
ผู้ดี
เละครับบ้านหลังนี้แม่งสร้าง500,000กว่านะ 500,000 กว่าบาท
ไอ รับรองว่าคอกม้าเราหรูที่เหี้ยแต่บ้านโคตรจนเลยสัตว์
เพื่อเป็นหน้าเป็นตาไงคนอื่นเขาอ่ะอู้ คอกม้าสวย
ได้เดี๋ยวผมวางคอกก่อนแล้วเอาคนละสีไหมพี่ผมไม่มีไม้ขาวอ่ะ
เนี่ยฉันมีเยอะเลยเนี่ยอ่ะ เอาไป
แล้วเอาแล้ว
เออเออเออ
กูหยิบมาทำไมวะเนี่ยไม้สีเนี้ย
ขวานอยู่ในกล่องอ่ะมีขวานนะ
อ่าถังข้าวแป๊บ อ่า
นาซูเพนอันนั้นมันคนละอย่างละนั่นมัน
มึงว่าแม่กูไม่ใช่ละ
อะไรอะไรนานงนานาอะไรบำรุงแม่อะไรกู
อยากได้ฟางข้าวอ่ะ
ฮะฟาร์มข้าวก็อยู่ข้างล่างกันดิพี่
ฟางข้าว
ฟาง
ฟองอ๋อฟาง
ฟางข้าวอ่ะพี่ มันต้องไป
ก็
ไอ้นี่ก่อน
เอาข้าวมาคราฟก็ได้เนี่ยพี่
ขุดข้าว
เออฉันรู้ฉันรู้
ขุดด้านล่าง
ฉันเล่น Minecraft มากี่ปีละ
2 ปีพี่
ไม่ถึงฉัน
3 ปี
<laughs>
กรุณาเปิดข้างในด้วย
เอาโทษครับจะไปเปิดประตูให้นะครับแป๊บนึง
มึงจะล็อกประตูทำไมวะไอ้เนี่ยกูถามจริง
มิฉะนั้นเราจะทุบเข้าไป
ยา
มึงกลัวใครไปซ้ำฮะ
เอาเฮ้ยใครล็อกจากข้างนอก
กลัวแกไงเลส
ฮะ ไม่ได้กลัวผมไม่ใช่พวกนั้นครับ
ผมกลัวเลสอ่ะหนูกลัวเลสอ่ะหนูกลัวเลส
สุไม่ใช่ผม ไม่ใช่ ไอ้เคนพี่ผมไม่ใช่ไอ้เคน
ผมหนูกลัวเลสอ่ะเลสมันชอบเข้าหลังอ่ะ
กูไม่ใช่ไอ้เคนกูไม่ใช่ไอ้เคน
เป็นนักฟุตบอลเหรอคะ
ใช่ผมชอบยิงประตู
เลสชอบเข้าหลังครับพี่
ผมนี่ ผมนี่นักฟุตบอลอันดับหนึ่ง ยิงเข้าโกตัวเอง
เอาฝากปลุกด้วย
ครับ
What
แม่
What
ฮะ
What
What are you doing
เดี๋ยวนะเดี๋
อะไร
ยวก่อน งง เดี๋ยวอันนี้มันบล็อกอะไรวะ
ทางชีวิต ทางเอาจริงนะทางชีวิตในแม่ครับรู้สึกจะอยู่กับฟาร์มเยอะกว่าอยู่บ้านอย่างเงี้ยอยู่บนว่ะ
อ๋อบล็อกนี้นี่หว่า
ถามหน่อย Minecraft ถ้าไม่ลง mod มันจะทำอะไร
ทำอะไรไม่ได้ทำได้แต่บ้านอย่างเดียวไม่หนุก
ทำบ้านหนึ่ง
แม่
ไม่หนุกอ่ะ
มันก็มีแค่นี้เนี่ย
เดี๋ยวลองมาเอ็กซเรย์แม่งเลย เอ็กซเรย์หาเพชร เมื่อวานก็ลองใช้เอ็กซเรย์มองหาเพชรแล้วมีความรู้สึก
อย่างน้อยเมื่อวานก็พิกเซลมอน
พิกเซลมอน
ต้องจับมันให้ได้จับไปทำเหี้ยอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมไม่เกี่ยวนะพิกเซลมอนผมไม่ได้เล่น เอ
เดี๋ยวก็ได้เห็นกันแน่นอนนะคลิปนี้อาจจะลงก่อนหรือไม่ก็ลงหลังนี่แหละ
คลิปนี้หนูลงก่อนละกัน
แต่ที่ รู้ม้ากูออกอีกแล้ว มึงอยู่ตรงซี่มึงต้องอยู่จังซี่นี่มึงอยู่ตรงผีอยู่ตรงผี
ขนาดมายังไม่ฟังเลยอ่ะ
ไม่
ไม่ฟังเลยอะแล้วเลสไปคุมใครได้อะ
ไอ้กัดมันดื้อไอ้กัดมันดื้อมันต้องอันนี้หน่อยต้องดุหน่อย
แล้วโกดมึงอะ
อะไรโค้ดอะไร
หมามึงอะ
ไอ้กรุ๊ปเหรอ ไอ้กรุ๊
เออ
ปฟังอยู่แล้วมันนั่งอยู่เฉยนั่งพวกบ้าน
นางฟมัน
ไม่เหมือนมึงไงนะ
โอ้เราไม่ใช่หมานะยะ
บ้าน
ไม่ใช่ละ
ไม่เฝ้า
บ้านไม่ฟัง
บ้านไม่เฝ้า
รู้สึก part นี้รู้สึกผมจะออก <laughs> แนวหญิงเยอะกว่า
นี่ยะ
บ้านไม่เฝ้าเอาแต่เด้าคนไปวันๆเฮ้ยคล้องดีว่ะ
ชายเนี่ย โอ้โห เลดครับคุณเลดครับมันแรงนะฮะมันแรง
เอ้ยไม่จะหาคำคล้องไงพอดีมาเจอคำคล้องพอดีว่าบ้านไม่เฝ้าเอาแต่เด้าคนไปวันๆ
อืม
เอานิสัยตัวเองมาพูดตลอด
เจ๊นี่ก็เข้าข้างเลยมันเยอะขนาดนั้น
ไม่ได้เข้าข้าง
ลงมานี่กัด เขาเรียกว่า เล่นการนะ
เล่นกัน
เล่นการ
เล่นกันเลย
เดี๋ยวคิดเดี๋ยว ดูหลังคาบ้านดูจากหลังคาแล้ว
เออค่ะ
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยอย่าเลียนแบบดิ
เอาก็มันจะได้เหมือนกันไงพี่
เองไม่เป็นใช่ไหม
อ๋อ เดี๋ยวก็หาว่าเราเดี๋ยวพอเราไม่ทำเว้ยก็หาว่าเอ้าทำไมไม่เหมือนทำไมมันไม่สวยเลยวะ สรุปจะเอายังไงกันแน่พี่ อะไรร่วงลงมาวะเนี่ย
มันบั๊กมันบั๊ก
มันต้องปีนขึ้นไปเก็บใช่ไหม
ธนูใคร enchant เนี่ย
ธนู skeleton
power 1 Unbreaking 1
skeleton ธนู skele มัน drop
อืม
Skeleton
สเกลิตันเป็นแฟนของเลด
เฮ้ย เอาแล้วเอาครีมแม่ครีมกูกลายเป็น
ไม่ใช่ละ
skele ไปแล้วเหรอ
เออใช่
เฮ้ยเจอเหมืองเจอเหมืองเจอเหมือง
ไหนอะเหมืองไหน
เลวินอะ ไม่ใช่เลวิน
เลวิน ใครมาพี่ลงพี่เลสขายวะเนี่ยใครวะเนี่ย
ฟัง ที่เลขาในไหนอะ
ในกาลิน่า
อ๋อเหรอ นึกว่าใน เกมไหมคะ
ไอ้เจ๊ ถ้าเมียกูนั่งดูคลิปอยู่ใครวะเนี่ยกูไม่รู้นะ
อะไรอ่ะ
เปล่ามันมีชอบคนชอบทักในกาลิน่าไม่รู้ใครไม่รู้เพิ่มเพื่อนใครมานักหนาไม่รู้นะ
เนี่ยโพกเพิ่มม่วง
เพิ่มมาไปเงี้ยแหละ
หนูเป็นแบมนะเอาเหรอเออไอแบมอ๋อ
หญิงแบมเหรอคุณหญิงแบม
ใช่ใช่
คุณหญิงแบมค่ะหนูมาแจ้งความคุณเลส
เฮีย
อ่ะพี่เป็นไร
เกิดอะไรขึ้นพี่ตกเหรอ
เออตก เลือดไม่ลดด้วยประเด็นอะ
ว่าแล้ว ฮะ
โอ้
ตกมาเลือดไม่ลดว่ะเออเลือดไม่ลด
ก็โอเคอยู่ที่เรือไม่ลดแต่จะขึ้นยังไง
ตกใจตกใจพี่ได้ยินพี่อุทานแบบ
เชี่ย
เฮีย
คุณเลส โอ้
ไม่กูตอนนี้กูเชี่ยกูออกไม่ได้
อะอะ
ติด
เอ้ยเดี๋ยวแสดงว่ามีคนมาสำรวจแล้ว
ออกละ ก็พวกผมนี่แหละเป็นคนสำรวจแล้ว
ไม่ ห้องผม
ทีเวีนะ
เรา
TPA
EPA เฮ้ยเลสทำไมต้องพูดตรงกันด้วยวะ
กู
เป็นเนื้อคู่กันนะฮะ
พูดก่อน
กูพูดก่อนมั้ง
กูพูดก่อน
กูพูดพร้อมกับมึงอ่ะไง
กูพูดก่อน
เลสอยู่ข้างนอกใช่ปะ
ใช่ผมอยู่นอก
กูพร้อมกับมึง
ทีวีนะ
เรา
TPA
EPA
ชา
อ่ะรับด้วย
ใครวะเนี่ย TP มา
เอ้า ก็พูดกันอยู่
เขาพูดกันอยู่
พูดกันอยู่แบบว่าเออก็พูดกันอยู่ว่าเออจะทีพีไปปะ
ไม่ เล่นเฉย
เล่นแม่งเล่นผิดกาลเทศะมาก
ถูก
ถูกเลยถูกกินเหรอ
แดกกันดิเหี้ยตอนเนี้ย ไอ้เหี้ยหวยแดกหวยแดกไปอีกแล้ว
นี่
หอยแดกโอ้โหเลสที่หลังอย่าเล่นหวยนะมึง
เราได้ดอก
ไอ้โชว์เล่นไม่ใช่กูเล่น
อ๋อพี่โชว์โอเค
เราได้ดอกไม้สำหรับไอเลสแล้ว
ดอกไม้อะไรไม่เอาดอกม่วงพี่
ดอกไม้แดงนะพี่
ผม
รีแลกเนี่ยรีแลก
โหข้างล่างมีหลุมเลย
แบบรีแลก ที่ชแนล
ไม่มี channel พี่เขาเป็นแอดมิน
เอา อ๋อแอดมินอ๋อลืม
แอดมินแนลแอดมินแนล
อ๋อแอดมินเนี่ยเฮ้
แคสแคส
แคสเตอร์
แคสเคที
แคสเคที
อืมแล้วก็
อ๋อ
แคทเคที่
เว้นวรรคแล้วก็แอดมิน
แอดมิน โอเค
ใครพิมพ์คำหยาบมาไม่ถูกใจด่าอย่างเดียวไม่แคร์สื่อ
อืม
หนูไม่แค่นะคะ
หนูไม่แคร์
ยังกู ยังฮกควายจริงฮกควายอย่างเงี้ยก็โดนไป
อ่า เลด เองใช้คำหยาบรุนแรงมาก
หกเนี่ยมันรุนแรงฮะ
เออ
ส่วนมากอยู่ที่โรงเรียนก็โดนด่ามากอ่ะโอ้ยฮุก
อ๋อโคย
เออส่วนเอ้ยแต่อยู่กับเพื่อนก็ส่วนใหญ่ก็พูดเยอะนะ
ส่วนใหญ่ก็โดนด่าหัวกล้วยหมดอ่ะ
หัวโคยหัวโคย
จะส่วนใหญ่ก็ส่วนใหญ่
หัวกล้วย
ส่วนใหญ่ก็จะลง
โคยโคยแปลว่าดีภาษาญี่ปุ่นโคยโคยแปลว่าดี
คุย
หัวยอดหัวยอด
คุยคุย โอ้ยยอด
เขาบอก อย่างหัวเลสนี่ก็เป็นหัวดีต้องหัวโคย
หัวคุย
หัวดี หัวควาย
หัวเลดดีเออสักพัก
อ๋อแล้วเวลาสมมติว่าอยากจะ
เลดดี้เลดดี้ไง ชม
โอ้เล็ดคอยเล็ดคอย อย่างเงี้ยเหรอ
อืม
จะดีใจหรือจะดีใจหรือจะเสียใจดีวะเนี่ย เอาแล้วถ้าสมมติว่าสุดยอดก็สุโคย
สุดคุย
เออก็ใช่อะไร
สุดคุยไม่ใช่เหรอสุดคุย
สุโคย
สุดคุยสุดคุยสุด สุดปุยสุด
อันนั้นโชโกโบสึ
大家好，我叫胡天意。
โอ้ยไอ้เหี้ย อะไรวะ
เอาใหม่สิเอาใหม่สิ ฟังไม่ทัน
大家好，我叫胡天意。
อ๋อคังคังจีเกาหลีอีฉีก
หัวเจียจิ
我叫你อืม
อ๋อ
ถ้าเกิดแปลเป็นไทยนะฮะ
มีการศึกษานะจ๊ะการศึกษานะคะ
ถ้าพี่ตอบถ้าพี่ตอบ ถ้าพี่ตอบภาษาผมได้นะพี่เก่งเลยเนี่ย
พี่ตะกี้พี่ตีเขาบอกว่าฉันชื่อตี
เออ เออฉันก็ชื่อตี้เออฉันตอบภาษาจีนได้นะมีการศึกษา
เย
ผมไม่ชอบภาษาจีน
เอ้ อ
มีคนเรียนจีนแล้วเย
อ้ย่างน้อยกูไม่
ดีใจด้วย
ไม่ได้เรียนหรอกฟังเข้ามา
ได้เรียน อย่างน้อยไม่ได้เรียนจีน
เอาฟังเข้ามาโห
ไม่ได้เรียนจีนเรียนญี่ปุ่น
แต่ถ้าเกิดเป็นตะ
โอไฮโอ
โอ้ยเอาเซมาส
อ่ะ
ไอเซมาเซ
เอมาสตาเกสเต
ไอ้กูมึงนั่งในดีที่มึงเหมือนนั่งขี้ไงไม่รู้อะ
เอ้ ย <laughs> โอ้ยคุณ
เล เลเขาแบบภาษาพวกนี้เขาไม่ค่อยถนัดเขาต้องแบบ โอ้ย ยัง
โอ้ย
เอ๊ะอีกคือ
อันนั้นต้องให้เมียผมเล่นพี่ต้องให้เมียผมพูด ผมพูดไม่ได้
จริงเหรอ เลยแน่ใจนะ
พูดได้ พูดได้อะคำเดียว
เลย
คิมูจิเดสกะ โอ้ยเหี้ย
คลิปนี้ที่อัดไปอาจจะออกอากาศไม่ได้
คลิปกูนี่ติดเลทไปละ อย่างน้อยก็ขึ้นคำเตือนว่า18อายุต่ำกว่า18ห้ามดูก็ยังดี
ไม่น่ากูไม่น่าทำเสียงเลย
บอกตรงว่า 18จริงๆนะ
กูไม่น่าทำเสียงเลยใช่ไหม
เออเวรกรรม
เฮ้ยเราสามารถล็อก
ยิบหาย ถ้ามึงเล่นอย่างนี้ไม่
ซอมบี้
มึง
เราสามารถล็อกกันเริ่มแบบ
ไม่มา
ถ้ามึงเล่นอย่างนี้มึงไม่พูดเหรอเยกันทีไหม
เสียงได้
เอาไอ้เหี้ยตีกันเองแต่
เอา
ผีหาย ผีหายหัวค่ะ
ผี
ผีหายแล้วตีกันเองเฉย
ผีหายหายเอ้ย ผี ผีหาย
เมื่อกี้โดนหัว เมื่อกี้โดนผีตบหัวนะครับ
โอ้ย
โอเค
ผีก็ชากหัวเลยผมอะ
ถ้าเกิด
<laughs> อย่าผวน
ถ้าเกิดผมหัวนะเกิดเลย
เกิดเหี้ยขึ้นทันที เจอแจ้แล้วสวัสดีแจ้ เจ้านายสวัสดี หนาวไหมแจ้หนาวเหี้ยเลย
เอาไก่กลับมาเลยครับ
แจ้เดี๋ยวนี้ แจ้เดี๋ยวนี้หัดพูดเหี้ยแล้วเหรอแจ้ เจ้านายเป็นคนสอน
อยากได้
ฮะอยากได้อะไรพี่
ไม่อยากได้ขวาน
ลุงพี่
หวาน อะไรเจ้านาย
อยากได้ขวานที่แบบ enchant chopper อะ
แชร์ชอปเปอร์
แอนแน็กมีอยู่ที่ไม่ใช่เหรอวะ
ฮะ เรามีขวานในที่เป็นมีสิทธิภาพ5นุ่มนวล1คงทน3โชคลาภ3
ผมมีแต่ขวาน
อยากได้ chopper อยู่
มีแต่ขวานธรรมดา
ไม่ถ้า
ผมเป็น
เพราะว่า
ขวาน
ขวาน enchant chopper มันจะแรงกว่าดาบนะดาบแรงกว่าดาบเพชรด้วย
อืมก็น่าจะ TP ได้ไงอะอยู่นี่ TP ไม่ได้
โอเคครับท่านผู้ชมก็กลับมาเป็น skin เดิมดีกว่านะฮะ
ทำไมเจอคนชื่อนีโม่ด้วย
พี่อยู่ไหนอะ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
ผมไม่เห็น
พี่แน็ก
part หน้ากันนะฮะ
พี่เลยนะ
พี่แน็ก
เขาไปเล่นเบสบอลกันแล้วผมทิ้งตัวไว้ทำฟาร์มนะครับไปแล้ว
ไม่มีเปลี่ยนทลายเตียง
ผมเจอคนชื่อนีโม่ด้วยพี่แน็ก
ไปดูหนังก่อน
อืม
<laughs> ไปแล้วบ๊ายบายครับเจอกัน
อยู่ไหนอะ
บาย บาย
อยู่ไหนแกมารับหน่อยฉันเพิ่งเข้าฉันเข้าไม่เป็น
ไหน
Fire in the rain, we got a joy amid the pain, we got a spark, spark here in our heart, heart. We got a light to guide the way, we got a hope for darker days.